สวัสดีครับช่องครูสอบฮันแน่วออนทัวร์นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญของอำเภอวังสะพุงนะครับแล้วก็ไปดูแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับที่ บ้าน นาแกตำบล ผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ ไปครับว่าแหล่งเที่ยวที่สำคัญแล้วก็วัดที่สำคัญนี้อยู่ตรงไหนเพื่อนๆตามมันเลยครับไปครับ ครับตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำผาบิ้งแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ เป็นที่เคารพสักการะของ เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ นี่เป็นทางเข้าไปนะครับ ด้วยความสำรวมนะครับ เข้ามาภายในวัด อากาศร่มเย็นนะครับบรรยากาศเต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับ หลากหลายสายพันธุ์ สองข้างทางนะครับ วัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่ ท่าน หลวงปู่หลุยนะครับเคยมาจำพรรษาจำวัดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งกุฏิของ หลวงปู่ก็ยังนะครับ ยังคงสภาพไว้ให้เราได้ชมอยู่นะครับ เป็น พิพิธภัณฑ์นะครับหลวงปู่หลุยจันทสาโรนะครับตอนนี้เราจะเข้าไปยังกุฏิหลวงปู่ก่อนนะครับ ทางเข้ากุฏิครับปู่ นี่ครับ เราจอดรถไว้ตรงนี้เลยครับ เราเดินเข้ามานะครับบริเวณภายในนะครับ เงียบสงบมากนะครับแล้วก็เป็น สถานที่ที่ เป็นวัดป่ากรรมฐานนะครับเป็นวัดกรรมฐาน ของ ตำบล ผาบิ้งของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็น กุฏิหลวงปู่หลุยนะครับจันทสาโลนะครับ ซึ่ง หลวงปู่เคยมาจำพรรษา อยู่วัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ก็ยังคงสภาพนะครับปรับปรุงนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็ทำด้วยไม้ไผ่ แล้วก็ไม้ธรรมดานะครับ ซึ่งได้ปรับปรุงให้ ดูดีขึ้นนะครับ หลังจากที่แต่ก่อนนะครับที่ผมเคยมานะครับก็จะเป็น กุฏิที่นะครับ ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ปรับปรุง นะครับให้ ท่านที่ นะครับ เข้ามานะครับย้อนรอย หลวงปู่นะครับได้ชมใน นะครับ สมัยนั้นนะครับ ที่สร้างถวายนะครับก็คือคุณแม่ชีเทียบคูหาทองนะครับ สร้างถวายวันที่30กรกฎาคมนะครับ2513นะครับ ในราคา 1,000 บาทนะครับ กุฏิแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เราก็บูรณะไว้แล้วนะครับให้ดูสวยงาม ครับ สะอาดมากครับ ก็ทำโครงหลังคานะครับคุมไว้เลยนะครับ นี่นะครับบูรณะไว้แบบนี้เลยนะครับ เก็บรักษานะครับ สำหรับเจดีย์ หลวงปู่ก็จะมี อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ภายในวัดนี้นะครับเดี๋ยว หลังจากที่เราไปกราบพระไป ข้างในเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไป กราบหลวงปู่นะครับ ที่ ประดิษฐ์สถานรูปนะครับ แล้วก็อัฐิต่างๆนะครับ อัฐบริขารต่างๆของหลวงปู่ที่อยู่บนเจดีย์นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปด้านในซะก่อนนะครับ ไป ดู ถ้ำก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นเขาผาบิ้งแล้วนะครับ เป็นภูเขาหินปูนนะครับ เราไปดูข้างบนกันครับไป สมัยแต่ก่อนนะครับ ทางเส้นนี้จะไม่เป็น บันไดขึ้นลักษณะนี้ครับจะเป็นบันไดเล็กๆนะครับขึ้นไป นะครับตรงนี้ได้ พระอาจารย์นะครับได้ จัดตกแต่งขึ้นใหม่นะครับที่ทำขึ้นใหม่ นะครับ ไปข้างบนนะครับ ถ้ำนะครับ เขาเรียกว่าเขาผาบิ้งนะครับ ก็เลยวัดแห่งนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าวัดถ้ำผาบิ้งนะครับ นี่ครับด้านในนะครับ นี่ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปกราบพระด้านในครับ ที่แห่งนี้นะครับ ถ้ามีประเพณีสงกรานต์นะครับก็จะมีผู้คน หมู่บ้านนะครับเข้ามากราบไหว้แล้วก็มา สรงน้ำพระอยู่ ที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่รวบรวมจิตใจของ ชาวตำบลผาบิ้งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ก็จะมี รอยพุทธบาทนะครับ ซึ่งอยู่ด้านผนังถ้ำด้านบนนะครับ จะให้คนทุกคนนะครับลองสังเกตนะครับเป็นรอย พุทธบาทนะครับ นี่ครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับอยู่ด้านบน นะครับ ด้านหน้าถ้ำนะครับก็จะมีรูปเสือนอนเฝ้าอยู่นะครับ โอ้โห สวยมากครับ บริเวณ ด้านบนร่มรื่นด้วยนะครับแล้วก็จะมีกุฏิพระอาจารย์อยู่นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ สองกุฏินะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่ขึ้นมาเที่ยวชมนะครับก็ ห้ามส่งเสียงดังนะครับ ห้ามส่งเสียงดัง แล้วก็ รักษาความสะอาดด้วยนะครับห้ามขีด ขูดหินนะครับ เพื่อให้อนุรักษ์ไว้นะครับ ให้สวยงามต่อไปให้ลูกหลานเราได้ชมนะครับ ที่สวยงามนะครับในจังหวัดเลยของเราเขาไม่ต้องไป บางคนก็ยังไม่รู้นะครับ บางคนก็ยังไม่ได้มาเที่ยวนะครับ ช่วงโควิด -19 นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆออกนอกจังหวัดไม่ได้นะครับ ก็ เดินทางมาเที่ยวได้นะครับ มาวัดแห่งนี้ก็จะได้เที่ยว มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ติดๆเลยนะครับก็คือ ภูช่องคับนะครับ ซึ่งเรา ขึ้นไปยัง เจดีย์ที่ประดิษฐ์รูปปั้นของหลวงปู่หลุยของเราแล้วนะครับแล้วก็ผมจะพาเพื่อนนะครับ เข้าไป เที่ยวบริเวณภูช่องคับนะครับ ครับ สวยๆงามครับ นี่ครับเป็นพุทธประวัตินะครับ ตรงนี้นะครับ ช้างเผือกกับลิงครับ ซึ่งเอาน้ำหวานกับน้ำมาน้ำผึ้งกับน้ำมาถวายพุทธเจ้านะครับ ก็จะมีบ่อน้ำนะครับ ซึ่งตอน สงกรานต์นะครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับขึ้นมาสรงน้ำแถวนี้นะครับเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศเย็นมากครับร่มรื่นมากนะครับ ความไม่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแน่นอน ครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ มากครับ ตอนนี้เราจะลงแล้วนะครับ ลงไปข้างล่างแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ลงมาจากถ้ำแล้วนะครับอยากเดินชมบรรยากาศภายในวัดหรือรอบ เขาผาบิ้งตรงนี้ก็มีเส้นทางนะครับให้เพื่อนๆได้เดินชมบรรยากาศนะครับรอบๆ ครับ แล้วก็จะไป ทางออกจะออกที่กุฏิของหลวงปู่ นะครับ ก็จะวนเป็นวงกลมนะครับล้อมรอบเขาผาบิ้งตรงนี้นะครับ